ลาบยังไง
ลาบสุก
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อวะ
ลาบเนื้อ
แมน
เนื้องัวเนาะ
เนื้อวัว
มาพี่น้องมาป่องปลายพี่น้องป่องปลายมาเลยครับ
แซ่บแห้ง
ลาบเนื้อครับ ผมกำลังแซ่บเลย
แซ่บย่างนี่แหละ สิบโมงสิบเอ็ดโมง
ยัง
แรงบ่กินได้หรอ
มาเด้อครับกินกันเด้อ
ต้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ในหอเนี่ยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามารักษาตัว ทีนี้ไปสอบถามคนเจ็บสองคนหน่อยครับ ไปดูคอนเสิร์ตที่บ้านไร่ หลังจากเลิกงานก็เลยแวะมาหาเพื่อนผู้หญิงเนี่ยที่หอพักตรงนี้ ระหว่างที่เพื่อนคน
พี่น้องมาหาเองเนี่ย
ตัวเขาสองคนก็ยืนรอกันอยู่นะฮะที่
พี่น้องมาหา
จังหวะนั้น
ย้ายมาจากสมุทรปราการ
หลงทางมา
มาถึงหน้าหอพักปุ๊บก็หยิบปืนขึ้นมายิงมาที่ตรงนัดเนี่ยไปโดนขาของตัวเขากับเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บตามภาพกล้องวงจร
ต้ม ผมกำลัง
แซ่บแห้ง
อืม
ไม่เปลี่ยนกับเรา
แซ่บโอ้แซ่บแซ่บ
ย่ามเช้ากินนี่นี่ก็ได้เด้อบ่ฮ้อน
เข้ากัน ไปต่อ
แซ่บบ่ยาย มื้อนี้ยายเฮ็ดลาบเด้อมื้อนี้
แซ่บ
ไปชุดใหญ่เลยสุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งเข้ามานี้ก็ต้องเชิดหนีหายออกไปหมดเลยนะฮะ
แซ่บเด้อ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยตามไปดูกันหน่อยครับไปพร้อมไปเจอกับตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ มีเด็กนักเรียนที่ถูกไล่ฟันบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่นะฮะ
ผักก็แซ่บ
ร้าน
แซ่บผักผัก
นี้วัยหกสิบปีเนี่ยคนที่เห็นคลิปบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีนักเรียนอาชีวะเนี่ยมาไล่ตีกันเป็นประจำเลยและตอนเกิดเหตุเด็กนักเรียนเสื้อสีขาวเนี่ยมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะและก็ถูกเรียกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจสุดท้ายก็เลยพากันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีหายไปทันทีครับ
มีดยาวตั้งสี่ห้าเล่มแน่ สิบกว่าคนบอกพ่อแม่สงสารพ่อแม่ สงสารพ่อแม่พ่อแม่ให้มาเลี้ยงจะมาเป็นนักเลง มันต้องดูสิ
ก่อนนะฮะจะได้ติดตามตัวอีกฝ่ายหนึ่งมาดำเนินคดีทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตอนที่ตำรวจกำลังตรวจสอบจุดเกิดเหตุจุดแรกอยู่แถว
โอ้แซ่บแซ่บ
เมืองเนี่ยคุณผู้ชมมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง